คลิปนี้ผมจะมาแจก Build M เจ็ด ที่โกงที่สุดกันครับ บอกเลยใครดูคลิปนี้ผมการันตี หนึ่งร้อย Kill บวกเลย เป็นไงครับทุกคนบิวผม บอกแล้วว่าผมการันตี หนึ่งร้อย Kill ครับโคตรโกงอ่ะเซตนี้ ซัดไปร้อยสามสิบสี่ Kill เลย อันนี้ก็จะเป็นของแต่งครับทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูอันแรกก่อนครับ scope ผมจะใช้เป็นตัว Red Dot ตัวนี้ครับ คือช่วงนี้ผมเปลี่ยนบ้างนะ รู้สึกว่าตัวนั้นมันยิงระยะไกลค่อนข้างยากนะ แล้วก็กล้องติดปืนขาประจำครับผม ก็คือตัว Tactical Laser นะ เป็นตัวขาประจำของช่องเลยครับทุกคน ส่วนใหญ่ผมติดทุกกระบอกเลย Laser ครับผมจะใช้เป็นตัว Red นะ ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับทุกคน สีมันเข้ากับปืนดีนะ กันลื่นครับผมจะใช้เป็นตัวการควบคุมเนี่ยทั้งหมด สอง ตัวนะครับผม แล้วก็ตัวความเสถียรอีก สอง ตัวครับลำกล้องนะผมใช้เป็นตัว Ultra Long Barrel Combo นะครับผม ก็จะช่วยทั้งระยะยิงความเร็วปากกระบอกปืนนะครับผม การควบคุมแล้วก็ความเสถียรนะ ก็เหมาะกับการยิงระยะกลางระยะไกลมากๆครับ ระยะใกล้ก็อาจจะไม่ได้เหมาะเท่าไหร่นะปากกระบอกปืนครับผมใช้เป็นตัว Tactical Suppressor ครับ ก็เป็นตัวขาประจำของช่องเลยครับทุกคน ปกติเนี่ยผมใช้แทบทุกกระบอกเลย ถ้าไม่ใช่ปืนที่มันยิงยากจริงๆเนี่ยก็จะไม่ใช้นะครับผม แต่ถ้าปืนไหนมันยิงง่ายเนี่ยผมใช้เป็นตัวนี้ประจำเลยครับ grip หน้าครับทุกคน grip หน้าเนี่ยผมอาจจะเปลี่ยนนิดหนึ่งนะหลายๆคนก็อาจจะไม่ค่อยเห็นผมใช้ตัวนี้เท่าไหร่นะครับผมตัว Phantom Vertical Foregrip นั่นเองนะเป็นตัวที่เพิ่มความเร็วในการเล็งครับ คือปืนนี้มันเหมาะกับการยิงระยะกลางใช่ไหมครับทุกคน แต่ข้อเสียของบิวนี้เนี่ยคือมันซูมโคตรช้าครับทุกคน คือมันแบบมันซูมช้ามากๆเลยนะ magazine ครับผมใช้เป็นตัว สี่สิบห้า นัดนะ รู้สึกว่า สามสิบ นัดมันน้อยเกินไปนะครับผม ก็อย่าลืมใส่ตัวนี้ด้วยครับผม เพิ่มการบังคับ หนึ่ง อันนะ grip หลังครับผมจะใช้เป็นตัว Phantom Laser Grip ครับ ก็เป็นตัวขาประจำไปเลยครับ เพราะมันจะช่วยการบังคับแล้วก็การควบคุมนะ แต่ก็จะเสียความเสถียรไปครับ ก็อาจจะเล็กน้อยนะ อาจจะไม่มีผลมากครับ ขาท้ายครับทุกคนก็เป็นตัวขาประจำไปเลยครับทุกคน คือของแต่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นขาประจำหมดเลยนะ เพราะว่ามันค่อนข้างแบบโกงมากๆอยู่แล้วนะสำหรับของแต่งพวกนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดของแต่งครับทุกคน ใครอยากได้เนี่ยสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลยนะ หรือว่าใครอยากคัดลอกโค้ดเนี่ยสามารถคัดลอกใต้คลิปได้เลยครับ สามารถคัดลอกไปใส่ได้เลยนะครับผม